ไปดูเรื่องเบาๆกันบ้างนะครับ เรื่องราวของอาชีพในช่วงหน้าแล้งก่อนหน้านี้ก็นำเสนอไปหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีของไข่มดแดงเผื่อท่านใดที่ชอบทานนะครับ นึกเปรี้ยวปากขึ้นมา
อืม
มีมาให้ชมกันครับ ฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้พื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าชุ่มชื้นต้นไม้ก็ผลิใบใหม่ เขียวขจีตามป่าทั่วไปสภาพแวดล้อมโดยธรรมชาติดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตามป่าเขา แล้วก็ป่าละเมาะทั่วไป ซึ่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะเห็นประชาชนตามหมู่บ้านต่างๆ ช่วงนี้เขาก็จะออกมาแหย่รังมดแดงกัน
ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์รายหนึ่งนะครับ บอกว่า ออกจากบ้านตอนเช้าในแต่ละวัน อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือไม้ไผ่แห้งยาว หก เมตร พร้อมกับถุงปุ๋ยเก่าใบหนึ่ง ถุงเนี่ยเอาไว้รองรับไข่มดแดงนะครับ ผูกติดเอาไว้ปลายไม้ไผ่ แล้วก็ถังน้ำพลาสติกใบหนึ่งใส่น้ำนิดหน่อยสำหรับรับไข่มดแดง แล้วก็ถุงผ้าสำหรับใส่น้ำดื่มใบหนึ่ง อุปกรณ์ครบแบบนี้โอ้โหเพียบเลยฮะ ก็จะเดินลัดเลาะออกจากบ้านเข้าป่าละเมาะ เจอต้นไม้ก็จะมองหารังมดแดง แล้วก็ใช้ไม้แหย่ลงไป ช่วงนี้มดแดงกำลังออกไข่ และบางรังก็เป็นรังแก่ เป็นแม่เป้งก็จะแหย่เอาลงมาใส่ถังพลาสติก แล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับ เอาใบไม้ออก ให้เหลือแค่ไข่กับแม่เป้งมดแดง ส่วนตัวมดแดงก็จะปล่อยไว้ตามพุ่มไม้ เพื่อเขาจะได้ไปทำรังต่อไป
ค่ะ
อ่ะนี่มีกระบวนการเลือกคัดสรรกันอยู่นะฮะ โดยที่ไข่มดแดงและแม่เป้งมดแดงสามารถนำมาประกอบอาหารได้ โดยการนำไปลวกหรือว่านำไปต้มให้สุก แล้วก็ไปประกอบอาหาร เช่น เอาไปทำก้อย หรือว่ายำไข่มดแดง หรือว่าแม่เป้งก็เอาไปคั่วเกลือ
ค่ะ
ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะปรุงใส่หอมผักชีข่า ก็จะมีรสชาติอร่อยเป็นที่นิยม น่ารับประทานด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยที่เขาออกไปหาไข่มดแดงกันก็จะได้ไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ กิโลกรัม ถ้าขายในจังหวัดสุรินทร์เอง กิโลกรัมละ สามร้อย บาท แต่ถ้าส่งไปขายในจังหวัดภาคตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ชลบุรีหรือระยอง ราคาขายจะถีบตัวขึ้นไป เป็นกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท โอ้ขายในจังหวัด สามร้อย นะฮะ ถ้าส่งไปขายชลบุรีหรือว่าระยองจะได้กิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท แล้วตอนนี้ก็จะมีคนสั่งให้หาไข่มดแดง และมีพ่อค้าคนกลางมารับถึงที่ และเขาจะไปขายต่ออีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นอาชีพเสริมในช่วงฤดูกาลแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เคยทานกันไหมคะเนี่ย
ดิฉันเคยทานแกงเห็ดเผาะใส่ไข่
เคย
โอ้เมนูโปรดดิฉันเลย
มดแดง
ใส่ไข่เจียวครับ
<laughs>
อ๋ออันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ก็จะอร่อยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ นะคะ